สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอาการ น้ำยาหายนะครับแอร์เครื่องนี้ลูกค้าแจ้งว่ามีกลิ่นแก๊สออกมาจากคอยล์ร้อนนะครับกลิ่นฉุนนะครับ ผมเลยได้ทำการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ เหมือนรู้สึกว่าแอร์จะรั่วหนักเลยนะครับ เดี๋ยวกำลังให้ช่างเปิดโครงหน้าชุดคอยล์ร้อนอยู่ครับ มองดูเบื้องต้นจะมีคราบน้ำมันอยู่ในชุดคอยล์ร้อนนะครับ ช่างได้ทำการถอดชุดโครงหน้าของคอยล์ร้อนออกแล้วนะครับนี่ครับบริเวณที่ ท่อทองแดงแตกอยู่นี้ครับก็คือรอยรั่ว รอยใหญ่เลยนะครับ เห็นไหมครับนี่คือสาเหตุที่ทำให้น้ำยาเราหายหมดนะครับและ บริเวณที่ลูกศรที่เห็นก็คือการกัดกร่อนของท่อทองแดงนะครับเสี่ยงที่จะรั่วในอนาคตอีกนะครับ นี่ครับหลายจุดเลยนะครับคือ แอร์เครื่องนี้ใช้ มานานหลายปีแล้วนะครับ เจ้าของบ้านจะเปลี่ยนเป็นจะเปลี่ยนแผงใหม่นะครับ ไม่คุ้มกับการซ่อมทำนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการอถอดแผงทองแดงชุดเก่านี้ออกและก็หาแผงใหม่มาใส่นะครับ เพื่อจะให้ แอร์ใช้งานได้ต่อไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ